สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับคลิปนี้มาดูวิธีการใส่เล็บวาล์วหรือว่าเล็บม้าก็เป็นอีกหนึ่งสูตรหนึ่งวิธีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าทีนี้นะครับในขั้นตอนการประกอบเราก็ชโลมน้ำมันเข้าไปที่ขาวาล์วก่อนเลยนะอ่าอันนี้เราได้ทำการประกอบซีลเข้าไปแล้วนะครับทุกท่านนะ ลำดับต่อไปเราจะทำการนะครับใส่เล็บม้าหรือว่าเล็บวาล์วหรือว่าประกับบล็อกวาล์วนั่นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าทีนี้ การที่เราจะใส่นะเราต้องดูทิศทางของสปริงก่อนสปริงทีอยู่ล่างห่างอยู่บนหรือว่าด้านที่เป็นสีขึ้นบนเสมอนะ อ่าทีนี้เราก็เอาเล็บม้ามาใส่นะเรามาดูนะ ว่าในเคสนี้ผมจะประกอบเล็บวาล์วนะครับเวฟร้อยสิบไอคันนี้ด้วยวิธีใดนะครับอ่าก็หลายอาจารย์ก็มีหลายสูตรหลายวิธีนะครับพี่น้องนะแต่นะครับในการที่เราทำงานเนี่ยนะก็จะมีเกวียนคีย์บอร์ดเข้ามาเม้นเสมอเออกดสปริงสองตัวสามตัวให้ดูหน่อยสิเวลาเราทำคลิปไปทำไมทำไมไม่ย้อนกลับไปดูนะเราก็ทำให้ดูแล้วกดสปริงวาล์วสองตัวนะครับสปริงแต่งด้วยนะใส่แป้นรองสปริงตัวล่างด้วยเราก็เคยทำคลิปไปแล้วนะในเคสนี้เราจะใช้มือกดแบบนี้เลยกดให้ดูกันไม่คลิปคลิปไม่ตัดเลยนี่นะครับเห็นไหมเสร็จสับเรียบร้อยนะครับทีนี้นะอ่าอันนี้เราจะกดเพื่อจัดตำแหน่งของเล็บวาล์วนะครับให้มันเสมอกันให้มันมีระยะห่างเท่ากันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อเราประกอบเสร็จนะครับ อ่าเมื่อเราประกอบเสร็จเราก็จะทำการกระทุ้งนะครับยกขึ้นมาให้ลอยจากพื้นแล้วก็กระทุ้งแบบนี้นะครับเพื่อเป็นการเช็คว่าเล็บม้าหรือว่าเล็บวาล์วของเราเข้าที่เป็นที่เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ